ตอนนี้ครับจาก Job Montri ครับคันนี้ run นี้เป็น run ที่2นะครับผมมาไม่ทันนะครับ run แรกวิ่งไปแล้วครับรถตรงครับแต่ยังไม่มีเวลาครับ คันนี้เป็นรถเฟรมนะครับ รถเพิ่งเสร็จใหม่ๆเลยครับวิ่งไปแล้ว run แรกเช็คอาการรถวิ่งตรงดีครับ run นี้มาดูครับ run ที่2ครับ7288ครับ7288ครับ108ครับ302ครับ7288ครับ60ฟุต 1.108 ครับ รันที่2ครับ300การสัมผัสพื้นรันแรกครับ